มื้อนี้พาพี่น้องไปเบิ่งบุญบั้งไฟตะไลล้านกุดหว้ากันครับถือเป็นงานตะไลที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกการจุดบั้งไฟตะไลหลากหลายขนาดไล่ไปตั้งแต่ตะไลแสนตะไลล้านตะไล2ล้านและตะไล10ล้านซึ่งเป็นไฮไลท์ของงานในมื้อนี้ครับบรรยากาศของงานก็เต็มไปด้วยความม่วนซื่นโฮแซวพี่น้องบ้านเฮาก็พากันมาหลายขนาดเลยหลายจนเบิ่งสุดลูกหูลูกตาไปเลยนี่ก็เป็นบั้งไฟตะไลแสนนะครับที่ช่างเพิ่นล่อเอาขึ้นฐานจุดตรงกลางเพิ่นก็สิใส่ร่มแบบนี้นะครับฐานจุดนี่เพิ่นก็บ่ให้คนเข้าใกล้ปานใดได้พี่น้องความปลอดภัยต้องมาก่อนเป็นอันดับหนึ่งเอาเพิ่นจุดแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งบั้งไฟตะไลแสนขึ้นกันครับ
ซึ่ง มี
เบยสุดยอดขนาดกลางร่มสวยงามเลยตัดมาที่ฝั่งนี้ช่างเพิ่นกระทำการตกแต่งร่มกันอยู่นะครับบั้งไฟนี่มีหลายนะครับพี่น้องครับล่อคิวจุดนี่หลายเลยโอ้ใส่หอดซาเล้งมากก็มีเหรอเอ้าพี่น้องอุลตร้าแมนสไปเดอร์แมนก็มาเบิ่งตะไลคือกันตีเกียกหอดตมมาที่นี่และนี่ก็เป็นไฮไลท์ของงานในมื้อนี้บั้งไฟตะไล10ล้านของค่ายศิษย์ช่างแดงเพิ่งเคยเห็นเนื้อคิงใกล้ๆชัดๆแบบนี้นะครับบอกได้เลยว่าทั้งใหญ่และยาวแฮงพี่น้องท่อที่เพิ่นใส่นี่เป็นขนาดท่อเส้นผ่าศูนย์กลาง8นิ้วนะครับพี่น้องอู้ใหญ่แฮงนะครับตอนนี้ช่างเพิ่นกระทำการแต่งลู่จุดนะครับตะกงกับไม้ไผ่บ่แม่นสีเครื่องล่ำบุญบ่พี่น้องพุ่นน่ะเอาดูชัดๆใกล้ๆไปเลยพี่น้องข้างบนเพิ่นก็สิถักเก็บลมไว้แบบนี้นะครับอุ้ยเห็นแล้วขนแขน stand up เลยพี่น้องครับจังเป็นใหญ่แฮงนะครับผมสำหรับศิษย์ช่างแดงเพิ่นบ่ได้มีมาแต่บั้งไฟตะไล10ล้านนะครับบั้งไฟแสนเพิ่นก็มีมาหลายบั้งเลยนะครับพี่น้องมื้อนี้เอาทีมงานตะไล10ล้านรุ่นจูเนียร์เพิ่นมาขอสติกเกอร์ที่ลี่จ้วดเอาบัดที่นี่ผมก็คิดอยู่ได้พี่น้องว่าน้องเพิ่นสิเอาไปเฮ็ดหยังนะครับโอ้ยคักเลยพี่น้องบาดนี้เอาสติกเกอร์ที่ลี่จ้วดไปติดตะไล10ล้านนะครับพี่น้องโอ้ยเล่นเอาไอ้ตั๊กกี้ทั้งอึ้งทั้งตื่นเต้นไปเลยเอาตอนนี้ความพร้อมก็เรียบร้อยแล้วนะครับช่างเพิ่นกำลังเคลื่อนพลเข้าสู่ฐานครับเอาตะไลไปสู่ฐานจุดเนื่องจากบั้งไฟมีขนาดใหญ่นะครับพี่น้องครับต้องใส่รถเครนในการเคลื่อนย้ายนะครับที่อ้ายเราถืออยู่นี่ก็สิเป็นไม้จุดชนวนนะครับพี่น้องแล้วบัดนี้เพิ่นก็สิแห่ไปสู่ฐานจุดในบ้านพี่น้องบัดนี้โอ้ยเบิ่งคนถาเบิ่งพี่น้องครับหลายแฮงขนาดเลยยิ่งใหญ่อลังการมากก่อนสิได้ไปเบิ่งบั้งไฟ10ล้านนั่นก็มาเบิ่งบั้งไฟ2ล้านก่อนนะครับพี่น้องโอ้ยคุ้มแฮงขนาดครับพี่น้องครับบั้งไฟมีแต่บั้งไฟใหญ่ๆเลยเอาแล้วเอาแล้วเขาแล้วเขาแล้วเขาแล้วพี่น้องแล่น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  บั้งไฟตะไล2ล้านไปแล้วพี่น้องทะยานขึ้นฟ้าอย่างสวยเลย เสียดายแต่ว่าบั้งนี่ล่มขาดจ่อยพี่น้องครับบ่ได้เห็นลมงามๆเลยคันแม่นว่าลมกลางสมบูรณ์นี่มันบ่ลงง่ายเด้พี่น้องครับแฮงถืกลมอุ้มแฮงไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องบั้งนี่เนี่ยเป็น 2,000 วิแล้วยังบ่ทันลงเลยนะครับพี่น้องซัวสิลงได้ก็เบิ่งบั้งใหม่ไปจนลืมแล้วนี่ก็ซูมมันตกนะครับเพิ่นก็สิเก็บมาไว้แบบนี้และแล้วเวลาที่ทุกท่านรอคอยก็ได้เข้ามาถึงแล้วบั้งไฟตะไล10ล้านของเฮาพร้อมที่สิทำการจุดแล้วครับพี่น้องครับเอาจุดแล้วจุดแล้วพี่น้องครับจุดแล้วเดี๋ยวไปเบิ่งกันเลยครับว่าสิขึ้นแบบใด ยิ่งใหญ่อลังการสมซาสมลือครับพี่น้องครับ เดี๋ยวบัดนี้มาลุ้นเบิ่งกันครับพี่น้องครับว่าร่มสิกางสมบูรณ์บ่ โอ้ โอ้ โอ้ย มาเป็นจังซั่นเนาะลูกเอ้ย สังเกตว่ากงสิเริ่มพับนิดนึงนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวมาลุ้นมาเชียร์ไปนำกันว่าร่มสิกางให้เห็นบ่นะครับพี่น้อง เอาแล้ว เอาแล้ว เริ่มเกี่ยวตัวแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่ง มาเบิ่ง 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 กางบ่เนาะ กางบ่ เอา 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 ลุ้น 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 พี่น้องเบิ่งนำกันก็ต่างคนต่างลุ้น โอ้ย เรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องครับ กงพับแล้วนะครับผม น่าจะบ่กางแล้วนะครับ ตอนนี้ อดเห็นร่มสวยๆจากทีมงานค่ายศิษย์ช่างแดงเลย แต่ก็บ่เป็นหยังนะครับ บั้งใหญ่ขนาดนี้ทะยานขึ้นสู่ท้องฟ้าได้ปานนี้ก็สุดยอดแล้ว ตามลงมา ตุ๊บ บั้งไฟยังบ่ทันได้เบิดส่ำนี้นะครับ ยังเหลืออีกหลายนะครับพี่น้องครับ หลังจากบั้งไฟ 10 ล้านจุดแล้วก็ยังมีบั้งไฟแสนอีกหลายบั้งนะครับพี่น้องครับ ที่รอจุดอยู่ โอ้ย มีแต่บั้งขึ้นงามๆพี่น้องครับ มื้อนี้ตั๊กกี้ที่ลี่จ้วดพกสติกเกอร์ไปงานกุดหว้านำ 100 แผ่นครับพี่น้อง แต่ขนาดเหลือเชื่อว่าได้แจกพี่น้องที่เขามาทักทายทั้ง 100 แผ่นหมดเกลี้ยงเลยนะครับพี่น้องครับ ช่วงหลังๆ พี่น้องท่านไหนที่บ่ได้ก็อย่าเสียใจไปเด้อนะครับ เดี๋ยวปีหน้าไอ้ตั๊กกี้มาแจกใหม่นะครับผม ปีนี้นี่บอกได้เลยว่าม่วนแฮงนะครับ ปีหน้าว่ากันใหม่ เจอกันอีกแน่นอนนะครับพี่น้องเด้อ